เอาค้อนทุบหัว
ทุบหัวตาไอ้เจ้า
ไม่ ตาจะเอาค้อนทุบแทน เล่น My Game by Mom ภาคที่สองกันนะครับผมไปดูที่ช่องนึงมาแล้วว่ามันเล่นยังไงเพราะฉะนั้นมันจะเล่นได้ง่ายมาก
ใช่มันเล่นมาแล้วหลายรอบ
เฮ้ยไม่หรอก
แน่ใจ
ใช่เลย
อ่ะที่ที่มีกล้วยนี่
อ๋อโอเค
มันง่ายเกินไป
วันแรกจะง่ายๆหน่อยแต่ในวันที่สองนั้นก็
จ้าเอ๋แม่จ๋า
วันดีแม่
เปิดหน้าต่างหน่อยไหม
มาไม่เปิดหรอกอุ้ยลืมปิดเน็ตโอ้ย โอเคเรากลับมาอยู่กับวันที่สองนะครับผมนะนี่ โอเค ง่ายพอตัว วันที่สองก็จะง่ายๆหน่อยวันที่สามเราก็ไม่รู้เหมือนกันเปิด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 ไม่มีอะไรเลยเปิดเปิดแว่น วี อาร์ เหรอ แม่ไปเล่นแว่น วี อาร์ ไหมแม่ โอเค
<laughs>
หยิบมาได้อย่างง่ายดาย
ที่ง่ายเพราะมันเล่นมาแล้ว
วันนี้ ไม่อะยัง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 
เล่นมาแล้วเล่นมาแล้ว
วันที่สี่เอาค้อนทุบหัวไม่
ทุบหัวตา ไอ้เจ้า
ตาจะเอาค้อนทุบแทน
<laughs>
ไอเราก็นึกว่าจะเอาค้อนทุบหัวตา ปุ๊บ
โอเคครับก็ห้ามดังแล้วก็ไม่ดังครับ
ปัก
ปัก
ได้อะไรอะได้เหรียญ
ลูกบิด
เหรียญ
ลูกบิด
ให้ตาเอาสะกด อ๋อตา
ตาตาตาหลับแล้ว
เอาตาหลับไปแล้ว
เปิดตู้มาจ้าเอ๋
อ่าแม
แม่
่อ่าอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นพวกนักฟุตบอลเหรอ
จ้าเอ๋ตัวเองเนี่ย เปิดตู้ได้ไหม
น่าจะนักฟุตบอล
อ่ะใบแดงอ๋อห้ามใช้มือ
นี่ จับก็ไม่ได้ด้วยอะ
ใบแดง เตะเตะได้ไหมเตะได้ไหม
เตะไม่น่าได้เพราะว่ากดตัวบอลแล้วมันจะนี่เลยงั้นลองเปิดดูหาดูของก่อนแมลงวัน
แมงวันนั่นไง
เอาแมลงวันไปปล่อยเลย โอเค <laughs> สูตรเดิม
ง่าย
นี่จับลูกบอลไม่ได้เลยนะวันที่หกเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้ว อันนี้ไม่น่าใช่ตานะตาไม่น่าจะผมหนุ่มขนาดนี้
ก๋วยเตี๋ยวเอ้ยก๋วยเตี๋ยวมาให้เหรอ
ราเมงดิ <laughs> ราเมงหรือก๋วยเตี๋ยววะ
ก๋วยเตี๋ยว มันคือก๋วยเตี๋ยว
ไม่น่าใช่นะอ้าวคุณตาคุณตาตัวจริงอยู่นี่วะ
เออ
พอไม่ให้ตะเกียบก็กินไม่เป็นอีกเนาะ
อ่ะจะเก็บอยู่ข้างหลอดไฟ
เออนั่นแหละตะเกียบอะ
จะเก็บข้างหลอดไฟเฮ้ยโคมไฟโคมไฟ
เอาไปเอาตะเกียบไปเออ ปั๊บปั๊บ
เดี๋ยวตาโมโหหิวเร็วๆเดี๋ยวตาโมโหหิว
ปั๊บ <laughs> เอาไปกิน
โมโหหิว
เอ้ยรู้ทำไมรู้สึกเกมนี้คุ้นๆจัง
เปล่าครับเปล่าครับเปล่าครับผมตั้งใจจะแคสครับ
มันเล่นมาแล้วหลายรอบเป็นพยานได้
เฮ้ยมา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  มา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 
ใช่ไหมหมึก
มามามาตอนนั้นภาคสี่ครับไม่ใช่ภาคนี้เพราะภาคสี่มันยากเกิน อ่าเรียบร้อยตาอิ่มนอนไปเก็บอืม
อ๋ออันนี้ อันนี้ เดินเดินดุ่มๆก็เปิดเลย
ตรงนี้เป็นจุดแรงมาร์กเหรอ
มาเหรอ
โอเค <laughs> งั้นก็เปิดเออแค่นั้นแหละ
<laughs> เดี๋ยว ง่ายเกิน กูว่าไม่ต้องลงหรอก ไอ้เหี้ยง่ายเกินเอ้ยเดี๋ยว
ลงเถอะ รอยแตกอย่างนี้กดได้ไหม
แม่แน่เลยแตงโมโยนแน่
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่แตงโมโยนหรอก
ลองทุบดูดิปาก
แม่นั่นไง
ดูทางรู้ยังจะไปทุบเอ้ยเดี๋ยวนะเหมือนจะไม่เห็นอะไรแป๊บๆไม่น่าจะใช้ทุบแตงโมมั้ง ตรงนี้ปะ เออ
นั่นละ
งั้นในแตงโมมันมีอะไรอะ
ลองทุบแม่ลองทุบ
ลองดิลองดิ
ลองทุบ
ลองดิแล้วอยากรู้อะไรเราก็ต้องทำเอาทุบโคมไฟได้ไหมไม่ได้ทุบแตงโมเอา
ลองทุบ แม่ด่า
ไอ้ มีสักวันไหมที่แม่ไม่ด่าไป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 ด่านที่เก้าด่านที่เก้า
ไปไม่ผ่านเลยแม่จับได้
วันที่เก้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปั๊บแมลงวัน
ต่อแม่
งูเอาไปตอมแม่ไป รูปทรง
ล่วงแน่เลย
ไม่ล่วงแล้ว วันที่สิบ
เขาบอกว่าอย่าดังไง
ตุ้มไปต
นั่นแม่นั่นแม่ นั่นแม่
น้องเขี่ยออกมาไหม
เขี่ยแม่ นั่นไง เขี่ยแม่
แม่อยู่ทุกที่อะอะไร
กูเกลียดไอ้เงานั่นนะ
เงาโคตร advance อะแล้วดูทำอะ ดูทำอะ แกะออกได้ปะแกะออกไม่ได้ด้วย
นั่นไง
อ๋ออ๋อนี่ไงเจอละเจอที่แกะละ
แม่อยู่ตรงนั้นอ่ะขอบโอเค
อื
โอเค
มแม่จะอยู่ทุกที่ไม่ได้นะตั้งแต่ภาคสี่แล้วนะเออ ก็มองไม่เห็นรถอะฮัลโหล วันที่สิบเอ็ดใหม่
มันต้องมี ยางอะไรเจาะแน่
มีเต่ามีกล้วย
เต่า กล้วยเอากล้วยไปวางนั่นแหละแล้วก็เต่าอีกตัวหนึ่ง สนอกนั่นไงก็บอกแล้วเต่า
เดี๋ยว เฮ้อลื่นกล้วยที่ตัวเองวาง เฮ้อเราก็ทำเหมือนกันนั่นแหละ
ที่กูเล่นกล้วยนะกูทำแล้ว
โอเคมา เออไอ้ต้องเอาออกวันที่สิบสอง
คลิปนี้จะติดเลทนะครับ
ไม่หรอก
โอเคเดี๋ยวรายงานเอง
กล้วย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 เอาป้าย
ลิงแน่เลย ไปงี้มีนั่นไงลิงอ่ะไปแล้วลิงไปแล้ว
มานี่
เดี๋ยวนะเลี้ยงลิงไว้ในบ้านเหรอ
ก็ว่ากันแหละแม่เลี้ยงทุกอย่าง
สิงโตมาอะไร
เออ เลี้ยงทุกอย่างจริงๆไม่ไม่ใส่เว้ย
เดี๋ยวนะมันคุ้นๆนะ อันนี้มันเคยเล่นแล้วเลย
เฮ้ย ยู เอฟ โอ มาไงเนี่ย
ดูดตาขึ้นนั่นไง ขึ้นไหม
เอาไปละ
แม่แม่
ไม่สนใจแล้วเว้ยวันที่สิบสี่
แม่
โอ้โหเกือบกดแล้วไหมล่ะ กดตรงนี้ดูดิ
ไม่ได้วะ
ไม่มีกดตกกดตรงนี้ไว้หน่อย ไปก่อนละ
ไปก่อน อ่ะ
แล้วก็ชนะที่หนึ่งแล้วก็หยิบมา
ฮะ เดี๋ยวนะที่จัดกีฬาในบ้านอ่ะ
เออจากกีฬาอยู่ในบ้านนะในนี้ไม่มีอะไรเลยลองปิดไฟดู ก็ไม่เห็นมีอะไรดิ
เปิด
เออ
อะ แม่ ทางที่ดีอย่าเป็นไฟ
เฮ้ยปิดเถอะ
ทำไม
ไม่รู้เหมือนกัน รู้สึกว่ามันจะหาอะไรไม่ได้เลยอ๋อนี่ไง ไฟฉาย
แอะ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 ตาตา
เออหน้ากาก
ลองชี้ไปที่หน้ากากดิ
ไม่เอาไม่ขึ้น เกมอยู่ไหนวะ
อยู่ในตู้เปล่า แม่
ไม่ส่องละกัน เกมค่อยอยู่ไหนเกมค่อยอยู่ไหน
จะเอ๋แม่จ๋า
เกมอยู่ไหนวะ
ในตู้ในตู้น่าจะในตู้ ไม่มี ใต้โซฟา
เออ
นั่นไง
เจอสักทีโอ้โห
มันอยู่ที่ไม่น่าคิดอ่ะ
เออ วันที่สิบหก โอเคจากตามเดิมตอนที่แล้วเราไม่สามารถหยิบกระเป๋าตังค์ได้
ใช่อ่ะ
รู้สึกว่าคนนี้ชอบถ่ายรูปมาก
ตั้งแต่ภาคแรก
เออแหนเดินไปถ่ายรูปพอดีอย่างชอบเลย
ตั้งนานไม่ถ่ายเราเดินไปถ่ายเอาคิดดู
เฮ้ยกระดาษทำอะไรอ่ะ หยิบมาให้หมดแล้วกัน อ่ะแม่ เอาไปอีกแม่
ไว้ไว้ข้างหลังแม่ดิ ไปไว้ข้างหลัง
ไม่ไว้ได้มั้ง
ไว้ข้างหลังไปข้างหลังแม่จะได้ไปไง
ไม่ไม่ไปว่ะ อ่าฮะ
เปิดตู้
เปิดไปได้เลยอ๋อต้องให้แม่ไปก่อน
ให้แม่ไปก่อนที่เปิดตู้
ทำไมมันอยากจะง่ายก็ง่ายวะไอเราก็สาคิดเยอะ
เดี๋ยวยากก็ยาก อีกแล้วเฮ้ยเมื่อกี้ได้ดูไหม
อืมไม่เลยแต่รู้สึกว่าตอนแรกมันจะอยู่ตรงหมวกอ่ะ อ้าวหัวหลุด
กลัว กลัว
งั้นลองหาอะไรที่มันสีเหลืองๆแล้วกดแล้วกัน ปั๊บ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  อยากกดมั่วดิ
อยู่ตรงกลาง
เราเราพอรู้แล้วเราเราพอรู้แล้วว่าอยู่ตรงไหน รอก่อนเรารู้แล้วไอ้ตรงไหนอะ เราต้องคิดอะไรนอกกรอบ
ตรงกลาง
ตรงนี้สีเหลือง
อ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 
โอ้
โอ้เฉียดเดี๋ยวได้เกมนี่มัน
ตึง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 อ้าวได้เฉย
จะง่ายก็ง่าย
เออก็ว่ากันแหละ อ่าฮะเล่นไปบอกกันอีกแล้วเหรอ
กระจกแตกนั่นไง
รู้ทั้งรู้รู้ทั้งรู้ยังจะเอามา ขอมาเบสบอลหน่อยครับขออะไรได้บ้างไหมเอาแม่
ต้องทำไงอ่ะ
อืม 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 อืมเรียบร้อย
แล้วแล้ว
แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยปลาใส่เขาอะ
เออต้องต้องทำต้องทำไงเนี่ย
ทำไงวะทำไงวะทำไงวะ
ปาใส่หัวแม่เหรอเออ
นั่นแหละ <laughs> Nice
<laughs> ได้ ได้
แค่นั้นแหละ มันมี
เดี๋ยวไปหยิบเลย
มันจะง่ายไปไหม
เดี๋ยวเส้นขาวนั่น นั่นไง เส้นขาว
อะไรเนี่ย เอ เอส Free Net Speed หนึ่งจิกอะไรเนี่ยมาอะไรตอนนี้เนี่ยเอาไหม โอเคเรารู้แล้วว่าเราไม่ควรที่จะอันนั้น อ๋อปุ่มนี้หายอ่ะ
ตัดสายเลย
อ่านี่ไงได้ละ <laughs> อุ้ยปู
หนีบสายขาดเลย
เอาไปตัดหางูได้ไหม
ตัดสายตัดสาย แกลบ
โอเค
แล้วแม่เดินมา
แม่เดินมา <laughs> แมว
กระป๋องแม่เอ้ยเดี๋ยวให้แม่กลัวเหรอ
อืมน้องแมวน้องแมวเออ กดไม่ได้วะที่รู้ๆอะ
เรากดไปได้
เออได้เยอะ
<laughs>
กดไปนี่น่าจะเจอแม่แน่นอนนะแม่อยู่ตรงนั้นนะ
จะเอ๋ตัวเองเนี่ยทะเล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นไง
ไอ้เจ้าโลฟิตเหรอ น่าใช่
ไอปลาที่มีเอ้ยหอยหอยหอย
เออ ในหอยมีอะไรในหอยมี
แม่ <laughs> นางเงือก
หมดคำจะพูดเลยแม่มาอยู่ในในทะเลถามจริง
นางเงือก นางเงือก
ออกมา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  โอเค เข้าไป เออนั่นแหละ แล้วเราหยิบมาได้ไงวะนั่นมัน
ปะการังพิษใช่
เออแล้วเราแล้วเราหยิบได้ไง แปลก
โอ้โหเบลเลอร์เลย <laughs> ไม่ลืมหรอว่าเงาไม่อาจจะมาเงี้ย
เรา เราจะไม่กดเอาเอากดตัวนี้ได้ได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้ เดี๋ยวแล้วแกไม่ถือนี่ไปแล้ว
ล่วง ต้องสองอันเปล่า สองอันเปล่า
เออ ประมาณว่าส่งตัวไปอ่ะมันจะเดิน advance เพื่ออะไรเนี่ย อันนี้ไม่น่าเกี่ยวอ่ะ <laughs> น่าจะแค่สองอันนี้ ไปทางนู้นก่อน ไป เออแค่นั้นแหละ
กัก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 
วันที่ยี่สิบห้าอีกห้าวันเราก็จะจบคลิปนี้แล้ว โดราเอมอน
เอาน้ำเหรอหาน้ำเหรอ
หาเกมดิ อยู่นั่นไหนวะ
เอาหมาช่วยได้ไหมเนี่ย
<laughs> หมาไม่มี
เอ้ยเดี๋ยว นั่นแหละ
อ่าซ่อนซ่อนเนียนเลยเอ้ยไม่ใช่แล้ว
จะเอ๋แม่อย่างเงี้ยเหรอ
มันก็มีนะบางทีแบบเปิดมาแล้วเจอแม่อะ อันนี้อะไรอ่ะ
ทางม้าลาย
เดี๋ยวนะมันต้องวางเนี่ย หมดคำจะพูด มันต้องวางยังไงอ่ะอัน
ทางม้าลายไง วางคนทางม้าลาย
เนี่ยมันวางผิดอ่ะ
ตามลำดับ
โอเคมาต่อในกับวันที่ยี่สิบหก เล่นโคตรยาก ยากไปไหม ปั๊บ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 โอเคได้ละ
อ่า
อยากจะบ้าตายวันที่ยี่สิบเจ็ด อ๋อเกมจับคู่
อย่าจับคู่โดนแม่นะฮะ ไม่งั้นแม่จะออกมา
นั่นไง แม่ออกมา
นี่
คุณท้าทายอันด้านมืด
เป็นเอามานี่เอามาตัดเส้นได้แม่ฮะ หืมเอ๊ะ อ๋อเกมกับเกม เก นั่นไงตัดก่อนนะ
ตัดตัดสาย
เราไม่โง่
ไอ้เหี้ยมันเจ็บนะเนี่ยพูดอย่างเงี้ย
โง่อ๋อเดี๋ยวอย่าบอกว่ามึงทำอ่ะ
และ
ต้องนะเป็นจังหวะที่ได้ยากที่หาย
โอ้โห
เอาบันไดมาทำอะไรอะ
เอาง่ายๆก็คือกูไม่รู้เว้ยต้องตัดเชือกอะ
อ่ะ ห้ามข้ามเส้นเหรอ
ห้ามข้ามเส้นนะ อืม
ถอดอะไรออกได้ไหมเอ้ยเดี๋ยวเหมือนมีนกอยู่นะ
ฮะ
ไหนเอ้งูนี่หว่า
หยิบอะไรอะ เอ๊ะหยิบอะไรอะ มันหยิบอะไรอะ อ่ะหยิบ
โอ้ยฉลาดเลย นั่นแหละ
ครับ
นั่นแหละ
โอ้โหปีนเขาเนี่ย อ่ะหยิบชิ้นส่วนมามีอะไรอีก
ยีราฟ
เดี๋ยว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 
จมูกเนี่ยน่ะ
เออ ลอยมัน เออครบยังโอเค เจิบจับเจิบจับเอาอีกอันเจิบปุ๊บชึบโอเคก็ไม่หยิบไปเลย
แม่เห็น
เดี๋ยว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 แกแกลงมาดีๆนะแกลงมาดิ
นั่นแหละ ต้องเอาที่นอนมา เอ้ยไอโอเอา
ไม่ค่อยๆลงมาแล้ว ขึ้นไปเป็นแต่ขึ้นลงไม่เป็นไอ้นี่นี่ โอ้เอามา เอาหมอนมา
นั่นแหละ
เอามา เอามา
โดนแม่อีกนะ
โดนแม่นี่ฮาเลยนะเออ แน่ดูมันลงอ่ะดูมันลงอ่ะดูดิ
มันไม่ค่อยลงอ่ะ
มันกระโดดลงมาเลย ครับไปกันต่อในวันที่สามสิบวันสุดท้ายสามสิบ สามสิบเอ็ดเหมือนเดิมเลยเหมือนตอนที่แล้วเลยห้าสิบหนึ่งร้อยสองร้อยหนึ่งพัน
คืออะไร
หนึ่งหมื่นดิหนึ่งหมื่นดีเอาเกมพัง
ซ่อมเหรอ
เกมยุคใหม่อันนี้เกมเก่า อ่าบันไดไปหยิบเกมรุ่นใหม่มาอ่ะ
น้องหยิบ
เออ
ไม่ใช่น้องฮะ
ลูกสาวเลยแหละ
ลูกเหรอ
<laughs> ลูก
อ่าไม่เข้าอย่างใจอย่างหนึ่งคือไม่ชอบให้แม่เอาเกมไปซ่อน
แต่ลูกมึงเอาไปซ่อนลูกตัวเอง
เออ
ไอ้เหี้ยนี่ไงเกลียดผู้ใหญ่แบบว่าตอนเด็กไม่ชอบนะแต่พอโตมาก็ทำอยู่ดี
เออ
คือตอนคือตอนที่ไปดูในเรื่องของเกมนี้มาคือตัวเป็นคนเป็นแม่ก็เคยโดนคุณตาซ่อนเกมเหมือนกันแล้วก็ไปหาเกมเล่นแต่ตอนนั้นอายุคุณแม่ยังเป็นเกมแบบเกมพวก เกมจอยเกมอะเกมเก่าๆยุคเก่าเลยอะเดี๋ยวนะแม่แก่แล้วแต่คุณตายัง ยังอยู่อีกเหรอ
โอ้โห อายุยืนจริงๆ
อายุปานนี้แล้วอะอ้าวเล่นเกมกับลูกเออชอบเป็น
แล้วไปซ่อนแล้วไปซ่อนลูกทำไม
เออนะสิช่างเป็นครอบครัวที่ดีจริงๆไปวันนี้เราก็จบแล้วสำหรับ part ที่สอง
เดี๋ยวต่อ part สี่
โอ้โหขี้เกียจ part สามอ่ะกูไปดีกว่าวะไม่ขี้เกียจเลยแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สิบเจ็ดนาทีว้าว ขี้เกียจตัดปะ